สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K กับวันนี้ครับ อีเวนต์ของ KIZUNA ครับของเดือนนี้ครับเป็นอ่าอีเวนต์ก่อนฉลอง สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็เน้นย้ำกันเกือบทุกคลิปเลย แล้วเมื่อไหร่จะ สิบเอ็ด ปีเนี่ย <laughs> ก็การเล่นของอีเวนต์นี้ครับก็คือให้คุณลงด่านสีฟ้านะครับ ส่วนพลังงานนะครับในการลงก็คือด้านบนครับที่เขียนคำว่า เค พี นะครับ พลังงานในการลงนะครับหามาได้สองอย่างคือรอเวลาหรือใช้อ่าตรงนี้ผมมีขวดพลังงานอยู่ที่ หกสอง ขวดนะครับ ซึ่งขวดพลังงานตรงนี้สามารถเก็บไว้ใช้งานได้ตลอดและก็หายากนะ ต้องรอเกมแจกหรือเติมตังหรือคุณแลกซื้อจากร้านค้าอีเวนต์นะครับ ซึ่งการแลกซื้อนั้นก็แลกซื้อได้แค่เดือนละประมาณแค่ห้าขวดนะค่อนข้างหายากเพราะงั้นใช้กันอย่างประหยัดนะครับ ลงด่านสีฟ้านะครับ ลงด่านสีฟ้าผ่านก็จะได้เป็นเหรียญสีม่วง ใช้เหรียญสีม่วงลงด่านสีแดง เมื่อลงด่านสีแดงผ่านก็จะได้เป็นแบงค์ม่วงมา ใช้แบงค์ม่วงนะครับในการเปิดหีบสมบัติของอีเวนต์นะครับ ซึ่งหีบสมบัตินั้นหีบที่หนึ่ง สอง สาม ก็ธรรมดาครับ หีบสำคัญคือหีบที่ สี่ ห้า และก็หกนะครับ ที่ต้องให้ได้เป็นกะโหลกของอา Rebecca Vivi แล้วก็มีกะโหลกของทั่วไป แล้วก็เป็นของบอนนี่หกดาวแจกฟรีหนึ่งตัวนะครับ ที่ต้องให้ได้ก่อนไปหีบต่อไปนะ ถ้าหากข้ามหีบแล้วไม่สามารถกลับมาหีบเดิมได้นะครับ ส่วนร้านค้าของอีเวนต์เดือนนี้ครับกะโหลกอะไรที่ราคาถูกลงนี่ครับ อันนี้คือเป็นแก้วของพลังงานนะครับ กะโหลกที่ราคาถูกลงนะครับ อันนี้เป็นของ คูมาเหรอ คูมากลับมาขายเลยครับ คูมาหกดาวบวกของ พี วี พี นะ กลับมาขายเลยครับ ส่วนที่ถูกลงนะครับ ก็จะเป็นบอนนี่แล้วก็ลุจินะครับ ซึ่ง แนะนำมันควรแลกทั้งคู่เลยนะ เพราะบอนนี่ก็ดีลุจิก็เก่งนะครับ แต่ไหนๆก็ตอนนี้แจกเป็นบอนนี่ตัวฟรีไอ้ตัวอ่าบอนนี่หกดาวแจกฟรีมาใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นก็ซื้อของบอนนี่ก่อนก็ได้ครับ ก็มีของบอนนี่กับลุจิราคาถูกลงนะ แนะนำคือทั้งสองตัวนะ ค่อนข้างจะเก่งทั้งคู่นะครับ โอเคเราไปลงด่านกันเลยครับ ก็เริ่มกันจากบอส สีม่วงนะครับ ซึ่งบอสสีม่วงนะครับ ผมใช้ทีมทีมนะครับ ซึ่งด่านเนี้ยอ่ามันจะมี buff ของจำกัดไม้ตายนะครับ ซึ่ง buff จำกัดไม้ตายนะตัวละครที่สามารถตีทะลุได้ในเกมมีแค่ตัวเดียว คือจะเป็นโซโล limited สีฟ้าตัวนี้
もう十分君臨したろう。席を空けろ。
ถ้าหากคุณไม่มีโซโลทำไงล่ะ ก็ไม่ต้องตี turn เดียว คุณก็ตีสอง turn ไป แต่ในการตีสอง turn นั้น อ่า turn สองจะเจอทั้งโซ่ เจอทั้งปิดแก้ว เจอทั้งใบกัปตัน ซึ่งตรงนี้ถ้าหากคุณขี้เกียจหาตัวละครเอามาล้างก็ตาม แนะนำใช้เป็นซันจิครับซันจิแบล็กสูทช่วยคุณได้ครับ เพราะซันจิแบล็กสูทนั้นอ่าไหนว่าซันจิแบล็กสูทมันคือตัวละครที่แจกฟรีของเดือนก่อนด้วยนะ เพราะงั้นทุกคนมีแน่นอนนะครับซันจิตู่นะครับร่างหกดาวหกดาวบวกนะครับ พอกดลากลงปุ๊บนะครับ จะสามารถกัน debuff โซ่กัน debuff ของใบกัปตันได้เลยนะของตัวเองนะครับ เพราะงั้นใช้เป็นกัปตันของซันจิก็ได้ แล้วก็ตีไปสอง turn ถ้าหากมีโซโลก็ใช้โซโลไป ตี turn เดียวจบนะครับ แต่การเล่นนั้นผมคิดว่าซันจิเล่นง่ายกว่า เพราะโซโลนั้นต้องเล่นแบบว่าเก็บกงเก็บแก้ววาโนะด้วยนะครับ ใช้เป็นซันจิหรือจะใช้เป็นกัปตันโซโลก็ได้ และหาเพื่อนเป็นอ่าไอ้เจ้าซาโบแล้วก็เป็นบอนนี่คู่ใหม่ อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าที่มีกัปตันโซโลมีเป็นฮิโยรินะครับ ซึ่งตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้
私、子供じゃないわよ。
สำคัญถ้าหากเล่นโซโลต้องมีฮิโยริ เพราะเงื่อนไขของโซโลคือต้องได้รับแก้ววาโนะสิบอัน ซึ่งตัวละครที่สามารถทำให้มีแก้ววาโนะสิบอันได้อะที่ดีสุดอะก็จะเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพราะงั้นตัวเนี้ยสำคัญกับโซโลมาก
楽しいですね。
แล้วก็เป็นยามาโตะของ limited ถ้าหากไม่มียามาโตะ limited คุณสามารถใช้เป็นอ่าชิราโฮชิคู่กับมันเชอรี่คู่เก่าได้เหมือนกันนะ
君はきっとこの国一の侍になるぞ。
เอามาเลือกล้าง buff ได้หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็เป็นไอ้เจ้าโคล่าจังนะครับคู่กับโรบินจังนะครับ
教えてくれる？手のひら。
เอามาเพื่อทำการล้างของเกราะบาเรียสาม turn ตอนบอสเวลสามเอ็ดบวกนะครับ แล้วก็เป็นเลลี่คู่กาบันนะครับ ก็เอาเพื่อทำการล้างของปิดอ่าไม่ตายนะ มาลุยกันเลยครับ ซึ่งทีมนี้สามารถใช้เพื่อตัวใหม่อย่างซาโบบอนนี่ได้นะครับ เอามาเพิ่มแต้มได้นะนี่ครับ พอเริ่มเกมมาปุ๊บแก้วทั้งหมดนะครับ จะเป็นแก้วของวานโนะเป็นผลของ skill ลูกเรือของฮิโยรินะครับ เพราะงั้นเลยแนะนำว่าต้องใช้ฮิโยริถ้าหากคุณเล่นโซโล ต้องใช้ฮิโยริมันเกิดมาคู่กัน ในเนื้อในเนื้อเรื่องด้วยมั้ง อ่าไม่ต้องรีบตีนะครับ พยายามตีเก็บแก้ววาโนะไปนะ ก็ต้องเก็บแก้วนะครับ ถ้าหากเก็บไม่ครบสิบอะนะ ผลของการตีทะลุ buff จำกัด damage ของโซโลก็ไม่ทำงานนะครับ เพราะงั้นก็ค่อยๆตีไปนะครับ turn สองเจอกับราชาเนปจูนนะครับ มีใบกัปตันมีหิวข้าว ซึ่งหิวข้าวนั้นฮิโยริอาบีหลักก็ล้างได้เหมือนกัน แล้วก็มีฮาคิอันนี้ช่างมันเถอะ กดไม้ตายของโซโลก่อนนะครับ กดก่อนนะ ถ้าหากกดหลังเนี่ย มันจะกลายเป็นแก้วของ ที เอ็น ดี นะครับ แล้วกดฮิโยรินะครับล้างใบกัปตันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแก้วครับ แล้วก็ค่อยๆตีนะครับ ใช้เลลี่คู่ปิดฉากนะ
行くぞ。
ตรงนี้ยังไงก็ต้องพยายามหัดกดหน่อยนะครับนะโซโลเล่นยากแต่มันจบใน turn เดียวนะครับเก็บแก้ววานโนะครบสิบอันเลยครับก็กลายร่างเป็นร่างของเอ็นมะได้นะ บอสนะครับเจ้าหญิงคู่เรเบคก้าวิวีนะครับมีการจำกัด damage เห็นไหมข้างบนนะ แล้วก็ปิดไม่ตาย ตรงนี้ให้กดเปลี่ยนตัวเลลี่คู่นะครับแล้วก็กด ไม้ตายไปการทำการล้างของปิดไม้ตายนะครับ แล้วกดลากลงโซโลหนึ่งทีสองทีกลายร่างเป็นเอ็นมะนะครับเมื่อกลายร่างปุ๊บจะสามารถตีแบบทะลุของ buff จำกัด damage ไปได้นะครับ แล้วกดไม้ตายไป ก็กดทุกอย่างที่มีครับยามาโตะกดไปถ้าหากไม่มียามาโตะก็ใช้เป็นชิราโฮชิคู่ ได้นะครับเลือกล้าง buff อันนี้นะ เลือกล้างไปครับเพราะมันโคตรน่ารำคาญเลยครับถ้าหากไม่ล้างเนี่ยคุณเจออาถ้าหากค่าเชไม่ถึงหกเท่าอ่ะ damage เบาเพราะงั้นก็ล้างๆไปเถอะมันจะทำให้คุณเล่นง่ายกว่านะครับ ซึ่ง combo ก็เปิดด้วยยามาโตะนะครับ
ロビンさん、一緒ね。
ยามาโตะฮิโยริโซโลเลลี่โซโลประมาณนี้ครับ
行くぞ。はっ、負けないよ、負けないよ、負けないよ。受けてみろ。
ประมาณนี้ครับบอสสีม่วงครับ ไอ ดีดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับมีหลากหลายเกมนะครับทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Beat Brave Soul Dragon Ball Legend นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball Do ครั้งเจ็ดบาปนะครับหลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับอันแรกนะกดเข้าไปครับเป็นของ Zombie Rush นะครับ ไอ ดี ดองเพชร Zombie Rush ครับ ต่อไปครับบอสสีฟ้านะครับผมใช้ทีมทีมนะครับกัปตันก็คือจะเป็นซาโบนะครับหกดาว limited ครับ
あわよくばここで全員刺したかったが。
ส่วนสำคัญของทีมนี้คิดว่าคือเพื่อน คือเพื่อนของทีมนี้มันมีตัวเลือกอยู่ประมาณสี่ตัวก็จะเป็นซันจิชุดดำตัวนี้ก็ได้ทำการกดลากลงหรือจะเป็นน้องงูสีแดงก็ได้
こいつはこのレイドスーツの力を試すにはちょうどいい。
หรือจะเป็นควีนสีม่วงก็ได้ซึ่งควีนสีม่วงก็ต้องลากลงซันจิก็ต้องลากลงควีนสีม่วงอ่าตัว ควีนอยู่ไหนวะ ควีน อ่านั่นแหละควีนสีม่วงนะครับผมหาไม่เจอตาอันนี้ไงนี่แหละควีนสีม่วงครับตัวนี้ครับหรือจะเป็นน้องงูแดงซึ่งน้องงูแดงนั้นไม่ต้องกดลากลงไม่ต้องกดไม้ตายก็ได้เพราะน้องงูแดงนั้นแค่มายืนเฉยๆก็สามารถกันโซ่
わらわ
ได้ยี่สิบ turn แล้วนะหรือจะเป็นเพื่อนตัวใหม่อย่างอาซาโบบอนนี่คู่ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะบอสเนี่ยจะมีการติดโซ่ใส่เพื่อนเนี่ยยี่สิบ
苦しい。
turn นะเพราะงั้นก็ต้องหาตัวละครพวกนี้เอามากันโซ่นะครับไม่งั้นเจอโซ่ไปโอ้โหยุ่งยากเลยครับ แล้วก็ลูกเรือนะครับก็จะมีเป็นซันจิ limited ครับ
一番ありえねえ。俺がレディーに手を挙げるわけ。
เป็นลูฟี่นะครับ limited หกดาวบวกครับ
海賊王になったらできるかも。
เป็นคาราสึนะครับโมเล่นะครับหกดาวของ Treasure Map แล้วก็นามิคาริน่าครับหกดาวของ Treasure Map นะครับซึ่งด่านนี้ห้ามเอาตัวละครสีแดงไปเจอกลุ่มสองนะถ้าหากเจอสีแดงกลุ่มสองจะล็อกโซ่ตัวแดงนั้นๆไปสิบ turn นะครับ มาลุยกันเลยครับซึ่งซันจิหรือจะเป็นควีนหรือจะเป็นซาโบบอนนี่นั้น
腹決めたよ。
ต้องกดอ่าไม่ตายกดลากลงตอนกลุ่มสองนะครับเพื่อทำให้ตัวเองนั้นไม่เจอผลของโซ่ตอนเจอบอสนะ กลุ่มแรกก็ตีผ่านไปได้เลยครับ
これで
行くぞ。海賊王に。
กลุ่มที่สองนะครับ เจอกับเผ่ามังกรฟ้านะครับผมลืมชื่อมันรู้สึกว่าชื่อมันเรียกยากเหมือนตัวเนี้ย เลือดหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้กระติสีเป็นแก้วของแพ้ทางสีนะครับให้คุณกดอ่าแม่ตาของซันจิไปได้เลยครับซันจิของเพื่อนนะ แล้วก็กดลากลงครับ ทำการให้ตัว แล้วก็โจมตีได้เลยครับ คือปิดฉากด้วยซันจิเพื่อนนะตรงนี้ถ้าหากคุณใช้เป็นพวกอ่า น้องงูหรือใช้เป็นพวกควีนตรงนี้ต้องกดไม้ตายของซันจิของเราด้วยนะเออแต่ กดให้ดูก็ได้ เพราะอาการกดไม้ตายของซันจิเรานั้นจะเป็นการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นแก้ว เนื้อแต่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนเพราะไอ้เจ้าซันจิเพื่อนเปลี่ยนแก้วเป็น ที เอ็น ดี ก่อนนะครับคือซันจิของเราเนี่ยใส่มาเพื่อทำการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นแก้วเนื้อ จะได้ตีทะลุไอ้กรอบบาเรียแก้วเนื้อหนึ่งอันได้นะครับตรงนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะไอ้ซันจิเพื่อนเนี่ยมันสามารถตีแบบทะลุอ่ากรอบบาเรียได้นะครับ
海賊王に。
これで。
แล้วก็บอสนะครับ บอสอ่าเจ้าหญิงคู่กับ Rebecca Vivi ครับสีฟ้า ล้าง buff ดีๆของเราทั้งหมดนะครับติดช็อตนะครับติดใบกัปตันใบกัปตันไร้ผลเพราะซาโบกันใบกัปตันสิบ turn นะครับ อ่าตรงนี้ก็กดไม้ตายของคาริน่าเน้นย้ำไม้ตายของคาริน่า เพราะจะมีการ buff ของอ่าเกราะผ่าครึ่งบอสตายเราโดน damage สามแสนนะครับเกราะผ่าครึ่งเท่านั้นที่จะพอกันอยู่นะครับเป็นเกราะรุ้งอ่ะบางทีกันไม่อยู่นะครับแนะนำ ใช้เป็นเกราะผ่าครึ่งเถอะนะครับจะได้รอดตายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือใช้เป็นเกราะทองก็ได้ถ้าคุณมีเพราะเกราะทองจะหนากว่า อ่าเกราะผ่าครึ่งนะครับเกราะทองคือการ damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกราะผ่าครึ่งคือการ damage ที่มากกว่า ห้าพัน อย่างมากเกราะสีรุ้งคือลด damage เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นเกราะสีรุ้งอ่ะจะบางที่สุดนะครับในสามเกราะนี้นะ
人の。
กดไม้ตายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลูฟี่ก็ทำการ buff โจมตีไปครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ก็ เปิดด้วยซันจินะครับซันจินามิ ซันจินามิ ลูฟี่ ซันจิเพื่อนเอ้ย เป็นไงซันจิ ซันจิ ซันจิเพื่อน ซันจิเราซันจิเพื่อนลูฟี่ แล้วก็นามิคาริน่าซาโบปิดฉากด้วยเป็นคลาสสิกนะครับ พอบอสตายครับทำ damage มา สามแสนนะครับ สามแสนนั้นเจอกรอบผ่าครึ่งไปครับเหลือแค่ หกพัน ใช่ไหมครับมันจะลดทอน
一番ありえねえ。
damage โคตรเยอะครับประมาณนี้ครับอีเวนต์ของ
俺がレディーに手を挙げるわけ。
KIZUNA แคลสเดือนนะครับกดไลค์กดแชร์ตามใจผมนะครับในสวัสดีครับ